ตอนนี้ต้นข้าว วันนี้วันที่ 2 กันยายน 2564 ซึ่งเป็นฤดูทำไร่ทำนาของศรัทธาญาติโยม อาตมาก็ได้เดินทางมาที่ตลาดม่วงตึ๊ด เพื่อที่จะจาริกเที่ยวบิณฑบาตในวันนี้ นี่ก็เป็นการบันทึกรายการธรรมะว่า เมื่อเราเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาแล้ว จะระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าขึ้นว่า หว่านพืชเช่นไร ย่อมได้เช่นนั้น เหมือนกับชาวไร่ชาวนา หว่านข้าวที่ปลูกไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าพรรษา ตอนนี้ผ่านไป 1 เดือน ข้าวไร่ที่